สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ Holy Chris นะครับ วันนี้มากันที่ Cookie Box ของเราเนาะ วันนี้เป็นคุกกี้อย่างที่ 4 แล้วนะครับ อย่างสุดท้ายแล้วเราจะได้ปิดกล่องคุกกี้กันสักทีเนาะ คุกกี้วันนี้พิเศษกว่า 3 ชนิดที่ผ่านมานิดนึงนะครับ ตรงที่เป็นคุกกี้ช็อกโกแลตแล้วก็มีเม็ดมะม่วงหิมพานต์ด้วย รสชาติเข้มข้นมากๆเลย และที่สำคัญคือทำง่ายมากๆเช่นกันครับ ก่อนไปลงมือทำคุกกี้กันคิดฝากด้วยนะครับ กดติดตามกดกระดิ่งให้เป็นกำลังใจแล้วด้วยเนาะเรียบร้อยแล้วก็ไปล้างมือแล้วก็ลงมือทำคุกกี้กันเลยดีกว่า วันนี้ไม่เปิดแผงเครื่องปรุงนะครับทำไปแนะนำไปเลยแล้วกันเนาะ รายละเอียดของส่วนผสมอยู่ใต้คลิปเหมือนเดิมนะครับ เราจะเริ่มด้วยการตีเนยจืดที่เย็นแต่นิ่มของเราให้เนียนๆซะก่อนนะครับ เติมเกลือแล้วก็น้ำตาลทรายป่นลงไป น้ำตาลทรายป่นเนี่ยจะช่วยให้คุกกี้ของเราเนี่ยมีความเนียนละมุนนะครับ ใช้ไม้พายคนตะล่อมตะล่อมนะครับ ให้ พอเข้ากับเนยสักนิดหนึ่งเวลาตีจะได้ไม่ฟุ้งนะครับ เราจะตีน้ำตาลเนยเกลือเนี่ยนะครับ ให้เข้ากันดีจนขึ้นฟูเลยนะครับ ระหว่างตีก็ปาดโถบ้างเป็นครั้งคราวเนาะ ส่วนผสมเขาจะได้เข้ากันดีนะครับ พอเนยของเราขึ้นฟูตั้งยอดแล้วนะครับ เรามาเติมผงโกโก้ลงไปเลยครับ แล้วก็ใช้ไม้พายนะครับ คนตะล่อมจนเนยและโกโก้เข้ากันดีเลยครับ ถึงตอนนี้เก็บเครื่องตีไปเลยครับ เราจะไม่ได้ใช้แล้ว พอเนยกับผงโกโก้ของเราเข้ากันดีแล้วเนาะ เราก็มากันที่แป้งครับ ให้เพื่อนๆนะครับนำแป้งสาลีผสมกับเบกกิ้งโซดาเลย แล้วก็คนๆให้เข้ากันสักนิดนึงนะครับ เสร็จแล้วก็ไปร่อนลงในชามผสมที่เราผสมเนยกับโกโก้ไว้เลยครับ พอเติมแป้งลงไปแล้วก็ใช้ไม้พายเหมือนเดิมนะครับ คนตะล่อมให้แป้งเข้ากันดีกับเนยแล้วก็โกโก้นะครับ ไม่ต้องคนนานนะครับ เดี๋ยวเขาจะเหนียว เอาแค่ให้พอเข้ากันก็พอ วิธีสังเกตว่าเนยเข้ากับแป้งหรือยังก็คือ เราจะไม่เห็นผงแป้งเป็นฝุ่นขาวๆในชามแล้วนะครับ นั่นก็คือใช้ได้แล้ว เสร็จแล้วเราจะมาเติมเม็ดมะม่วงหิมพานต์อบสุกลงไปเลยครับ แล้วก็คนให้เข้ากันเลยนะ เอาแบบว่าให้เม็ดมะม่วงหิมพานต์แทรกอยู่ในทุกอนูเลยนะครับ ในส่วนของเม็ดมะม่วงหิมพานต์ในวันนี้นะครับ เราจะใช้แบบที่ไม่ได้เต็มเม็ดนะครับ ให้มันแบบมีหักบ้างอะไรบ้างเนาะ มันจะได้เข้ากับคุกกี้ง่ายๆนะครับ พอเม็ดมะม่วงหิมพานต์กับแป้งของเราเข้ากันดีแล้วเนาะ ก็เติมช็อกโกแลตลงไปเลยครับ จะใช้ช็อกโกแลตอะไรก็ได้นะครับ ตามใจชอบเลย วันนี้คิดใช้ช็อกโกแลต 70% นะครับ แบบแท่งเอามาสับๆ แล้วก็ผสม ถ้าใครสะดวกใช้ช็อกโกแลตชิพที่มีขายตามร้านเบเกอรี่ก็ได้นะครับ ความเข้มก็ตามใจชอบเลย ขมมากก็เปอร์เซ็นต์สูงหน่อยนะครับ ใส่ช็อกโกแลตลงไปแล้วก็คนให้เข้ากันดีเลย พอทุกสิ่งทุกอย่างเข้ากันดีแล้วนะครับให้เราไปวอร์มเตาอบไว้เลยครับความร้อน 180 องศานะครับไฟบนล่างไม่ต้องเปิดพัดลมนะครับ เรียบร้อยแล้วเราก็มาเตรียมปั้นคุกกี้กันเลยครับใครมีสกู๊ปไอติมแบบนี้นะครับใช้ได้เลยเอาสักขนาด3เซนนะครับมันจะกำลังดีแต่ที่คริสถืออยู่เนี่ยมันใหญ่ไปมัน5เซนนะครับยังไม่มีตังค์ซื้ออันเล็กก็ยังไงฝากกดติดตามเยอะๆนะครับจะได้มีตังค์ซื้ออันเล็กสักที ในเมื่อเราไม่มีสิ่งอำนวยความสะดวกเราก็จะไปล้างมือกันนะจ๊ะแล้วก็มาปั้นคุกกี้ของเราด้วยมือกันคริสจะชั่งน้ำหนักคุกกี้อยู่ที่25 กรัมนะครับ แล้วก็ปั้นให้เป็นก้อนกลมๆนะครับเรียงไว้บนถาดอบที่รองด้วยกระดาษไขเนาะ เรียงให้เต็มสวยงามเลยนะครับเอาแบบให้ห่างกันสักประมาณ1นิ้วนะครับจะกำลังดีเนาะเดี๋ยวเราต้องกดคุกกี้ให้มันแผ่ไปอีกนะครับ โอเคตอนนี้เราก็เรียงคุกกี้เต็มถาดแล้วนะครับเสร็จแล้วเราจะมาใช้ช้อนส้อมนะครับกดคุกกี้ของเราให้แบนลงเลยนะครับ ที่เราใช้ช้อนส้อมเนี่ยเพราะว่าคุกกี้ของเราเนี่ยจะได้ มีหน้าเป็นริ้วๆสวยงามนะครับ หน้าคุกกี้เนี่ยต้องเป็นริ้วถึงจะสวยนะครับแต่ถ้าหน้าเราเป็นริ้วเนี่ยต้องรีบไปเติมโบเลยนะครับกดเรียบร้อยทุกชิ้นแล้วนะครับเราจะเติมหน้าด้วยเม็ดมะม่วงหิมพานต์อบสุกครับจะวางไปเท่าที่ต้องการเลยครับเท่าที่ฐานะจะเอื้ออำนวยเลยเนาะโรยเสร็จแล้วก็กดนิดนึงไม่งั้นตอนอบเสร็จเนี่ยเดี๋ยวเขาจะหลุดร่วงได้นะครับ ตอนนี้เนี่ยคุกกี้ของเราทั้งกลิ่นทั้งหน้าตานะครับคือแบบว่ายั่วยวนมากอยากกินแล้วอะครับแต่ว่ายังไม่ได้อบนะต้องไปอบก่อนนะครับเราก็ไปเข้าเตาอบกันเลย180องศาเซลเซียสที่วอร์มไว้นะครับไฟบนล่างไม่เปิดพัดลมนะครับใช้เวลาอบ15นาทีเลยครับ ครบ15นาทีแล้วนะครับเอาออกจากเตาอบได้เลยพอออกมาแล้วเนี่ยอย่าเพิ่งแซะออกจากถาดเลยนะครับให้รอแป๊บหนึ่งเวลาที่คุกกี้ออกมาจากเตาใหม่ๆเขาจะนิ่มๆอยู่นะครับรอสัก5นาทีกำลังดีครับแล้วก็ค่อยแซะออกขึ้นตะแกรงผึ่งให้เย็นได้เลยนะครับ รอจนคุกกี้เย็นเลยนะครับตอนนี้ถ้ารู้สึกว่าคุกกี้ยังไม่กรอบนะครับเอาไปอบซ้ำได้นะปกติเวลาคริสอบซ้ำอาจจะใช้อุณหภูมิเท่าเดิมแต่ว่าเวลาเหลือครึ่งหนึ่งจากการอบครั้งแรกนะครับกรณีนี้เนี่ยครั้งแรก15นาทีเนาะก็หยวนๆอบครั้งที่2เป็น8นาทีนะครับ เหมือนเดิมนะครับถ้าใครอบครั้งที่2ก็เอาออกมาพักให้เย็นแล้วค่อยใส่ถุงแพ็คนะครับ วันนี้ถุง6เซนยัดไม่เข้าครับคริสต้องใช้ถุง7เซนแทนนะครับ ใส่เข้าไปแล้วก็แพ็คให้สวยงามเลย เรียบร้อยแล้วเราก็เอาคุกกี้ของเราลงกล่องเลยครับ ครบ 4 ช่องสวยงามพร้อมแจกนะครับ คือคุกกี้อันนี้เนี่ยแค่เห็นก็รับรู้ได้ถึงความตั้งใจแล้วนะครับ ใครได้รับไปเนี่ยต้องมีความรู้สึกดีแน่ๆเลย เดี๋ยวคริสขอตัวไปเตรียมคุกกี้ให้เสร็จเรียบร้อยก่อนนะครับ จะได้แจกสักทีหนึ่งเนาะ วันนี้ไปแล้วครับ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ให้เราด้วยนะครับ จะได้เพิ่มกำลังใจและนำมาซึ่งกำลังทรัพย์ให้เรามีคลิปใหม่ๆดีๆมาฝากกันเรื่อยๆนะครับ วันนี้ไปก่อนนะครับ ขอให้มีความสุขกับคุกกี้ช็อกโกแลตนะครับ บ๊ายบายครับ